หลากถ้อยร้อยทำนอง หลากมิติภาษา หลากลีลาวรรณคดี หลากวิถีคติชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังหลากถ้อยร้อยทำนองในตอนนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุพันธุ์วณิชเป็นผู้ดำเนินรายการในตอนนี้ขอเสนอเรื่องวัดราชโอรสารามราชวรมหาวิหาร หลายท่านผู้ฟังหลายท่านคงสงสัยเอ๊ะราชโอรสเนี่ยนะคะโอรสได้แปลว่าลูกชายนะเอ๊ะลูกชายใครนะแล้วประวัติความเป็นมาเป็นยังไงนะคะราชโอรสารามเนี่ยนะคะก็มาจากคำว่าราชกับโอรสกับอารามนะคะอารามก็คือวัดโอรสก็คือลูกพระเจ้าแผ่นดินนะราชโอรสลูกพระเจ้าแผ่นดินวัดราชโอรสที่เราเรียกสั้นๆว่าวัดราชโอรสวัดราชโอรสเนี่ยนะคะก็เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารตั้งอยู่ที่เขตบางขุนเทียนกรุงเทพนี่เองนะคะวัดราชโอรสารามเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่นะคะเดิมเนี่ยชื่อวัดจอมทองเป็นวัดที่มีมาก่อนการสร้างกรุงเทพมหานครนี้นะคะพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์นะคะต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่เองนะคะสมัยที่ยังทรงเป็น พระเจ้าลูกยาเธอเนี่ยนะคะสถาปนาวัดจอมทองขึ้นใหม่ทั้งพระอารามเลยเนื่องจากสมัยที่พระองค์ยกทัพไปสกัดทัพพม่าที่ด่านพระเจดีย์สามองค์กาญจนบุรีในปี สองพันสามร้อยหกสิบสาม เนี่ยเมื่อกระบวนทัพเรือถึงวัดจอมทองทางฝั่งธนบุรีเนี่ยพระองค์ก็ทรงหยุดพักแล้วก็ทำพิธีเบิกโขลนทวารตามตำรับตำราพิชัยสงครามพร้อมอธิษฐานทรงอธิษฐานว่าขอให้การพระราชทานทัพครั้งนี้ให้ได้ชัยชนะแต่ปรากฏว่าเมื่อยกทัพไปเนี่ยนะคะไปจะไปต้านทัพเนี่ยปรากฏไม่มีทัพพม่ายกเข้ามาในตอนนั้นพระองค์ก็ยกทัพกลับพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ก็ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดจอมทองใหม่แล้วก็ถวายพระอารามหลวงได้รับพระราชทานนามใหม่ว่าวัดราชโอรสนะคะซึ่งหมายถึงกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เนี่ยนะฮะผู้เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพุทธเลิศหล้านภาลัยนะนั่นเองถ้าภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็บอกว่าเป็นวัดที่รอสามสมัยที่ยังไม่ได้ขึ้นครองเนี่ยนะตอนยังเป็นเอ่อยังเป็นพระราชโอรสอยู่เนี่ยนะของรัชกาลที่สองอยู่เนี่ยได้สร้างขึ้นซ่อมสร้างขึ้นมานะเพราะฉะนั้นวัดราชโอรสารามเนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่สามนี่เองนะคะนี่พอฟังแล้วเข้าใจแล้วอ๋อราชโอรสคือโอรสของรัชกาลที่สองนั่นเองนะคะหลากถ้อยและทำนองในตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วพบกับรายการหลากถ้อยและทำนองได้ใหม่ในตอนหน้าดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุพันธุ์วณิชขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หลากถ้อยร้อยทำนอง โดยภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสถานีวิทยุจราจรเพื่อสังคม เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า